สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โง่ลึกลับ ในความเงียบของราตรี ยามที่ร่างกายหลับไหล แต่จิตใจกลับออกเดินทางไปยังดินแดนที่แปลกประหลาด บางครั้งก็สว่างไสวราวกับเป็นเรื่องจริง บางคราก็มืดมิดน่าหวาดหวั่น ภาพเหล่านั้นที่เกิดขึ้นเมื่อเราหลับตาลง มันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวความทรงจำที่สับสน หรือมีความหมายบางอย่างซ่อนอยู่เบื้องหลังคะ
ครับคำถามนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์เราครุ่นคิดกันมานานมากเลยนะครับ ในหลายๆอารยธรรมเลย ความฝันถูกมองว่าเป็นเหมือนประตูสู่โลกอีกมิติหนึ่ง โดยเฉพาะในมุมมองของศาสนาอิสลาม เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความเชื่อลอยๆนะครับ แต่เป็นศาสตร์ที่มีความสำคัญมาก
สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เพราะความฝันถูกมองว่าเป็นหนึ่งในช่องทางการสื่อสารทางจิตวิญญาณ ที่ยังคงเหลืออยู่สำหรับมนุษย์เรา มีคำกล่าวของศาสดามูฮัมหมัดที่น่าสนใจมาก ท่านเปรียบเปรยไว้ว่า นิมิตที่ดีนั้นเป็น1ใน46ส่วนของความเป็นศาสดา
โอ้โห1ใน46ส่วน ฟังดูแล้วไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะคะ นั่นหมายความว่าความฝันที่ดีๆ เนี่ย มันมีค่ามากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แต่มันไม่ใช่ว่าใครฝันดีแล้วจะกลายเป็นศาสดานะครับ แต่มันเป็นการยกย่องเพื่อให้เห็นภาพว่าความฝันที่ดีมากมายเนี่ย มันมีคุณค่าเทียบเท่ากับเศษเสี้ยวเล็ก ๆ ของการเปิดเผยจากเบื้องบนเลยทีเดียว
เหมือนเป็นได้ทั้งข่าวดี คำเตือน หรือการชี้ทาง
ถูกต้องครับ แต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ ความฝันไม่ได้มาจากแหล่งเดียวทั้งหมด มันเหมือนเราเปิดวิทยุ แล้วมีคลื่นแทรกเข้ามาได้ตลอดเวลา การแยกแยะคลื่นเหล่านั้นให้ได้ก่อน จึงเป็นทักษะแรกที่สำคัญที่สุดครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าก่อนที่เราจะไปตีความว่าเพลงที่ได้ยินหมายถึงอะไร เราต้องรู้ก่อนว่าสถานีที่เราฟังอยู่เนี่ย เป็นสถานีที่เชื่อถือได้ เป็นสถานีผี หรือเป็นแค่เสียงซ่าๆที่สมองเราสร้างขึ้นมาเอง แล้วเราจะเริ่มแยกแยะสถานีพวกนี้ได้ยังไงบ้างคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ ในคำสอนได้วางแผนที่ของโลกแห่งความฝันไว้ชัดเจนเลย โดยแบ่งออกเป็น 3 ดินแดน หรือ 3 ประเภทหลักๆ ประเภทแรกสุดและสูงส่งที่สุด เขาเรียกว่าอารุยาอัสซอลิฮะ หรือแปลง่ายๆก็คือ นิมิตที่ดีงาม
นิมิตที่ดีงาม
ครับ นี่คือความฝันที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าโดยตรง
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่า ฝันที่เราเพิ่งฝันไปเมื่อคืน มาจากดินแดนนี้ มันมีลักษณะเฉพาะตัวไหมคะ
มีครับ ลักษณะเด่นของฝันประเภทนี้คือ เนื้อหาจะชัดเจนมาก มีเหตุมีผลไม่สับสนวุ่นวาย เหมือนเรากำลังดูหนังเรื่องหนึ่งที่มีบทมาอย่างดี และที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึกตอนตื่น
ความรู้สึกตอนตื่นเหรอคะ
ครับ คนที่ฝันแบบนี้จะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกสงบสุข เปี่ยมด้วยความหวัง หรือรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก แล้วก็จะจำเรื่องในฝันได้แม่นยำมาก ไม่เลือนลาง
เหมือนกับว่ามันมีความคมชัดสูงทั้งภาพและความรู้สึก
ใช่เลยครับ และฝันประเภทนี้มักจะมีนัยยะสำคัญเสมอ ในประวัติศาสตร์มีตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่ อย่างความฝันของนบียูซุฟ ที่เห็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดาว 11 ดวงกำลังโค้งคำนับทัน
โอ้ ซึ่งนั่นก็เป็นการบอกล่วงหน้าถึงสถานะของท่านในอนาคต
ถูกต้องครับ หรือความฝันของกษัตริย์อียิปต์ที่เห็นวัวอ้วน7ตัว ถูกวัวผอม7ตัวกิน เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะนบียูซุฟสามารถตีความได้ว่า จะเกิดความอุดมสมบูรณ์ 7 ปี ตามด้วยภัยแล้งรุนแรงอีก 7 ปีทำให้ทั้งอาณาจักรรอดพ้นจากวิกฤตไปได้
ไม่ใช่แค่ฝันที่เป็นเรื่องส่วนตัว แต่ส่งผลต่อชะตากรรมของคนทั้งชาติเลยนะคะ เอาละค่ะ นั่นคือดินแดนที่สว่างไสวที่สุด แล้วดินแดนที่อยู่ตรงกันข้ามกันเลยล่ะคะ ที่เหมือนคลื่นแทรกจากสถานีผีอย่างที่ว่า
ดินแดนนั้นเรียกว่าอัลโคลุมครับ นี่คือฝันร้ายที่มาจากการล่อลวงของชัยฏอนหรือปีศาจ เป้าหมายของมันชัดเจนมาก คือการสร้างความทุกข์ใจทำให้เราหวาดกลัว วิตกกังวล โศกเศร้า หรือรู้สึกต่ำต้อยสิ้นหวัง
ภาพที่เห็นก็คงจะน่าเกลียดน่ากลัว
ครับ จะวุ่นวายไร้เหตุผล หรือเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมอย่างยิ่ง
ดิฉันว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกับความรู้สึกนี้นะคะ ไอความรู้สึกที่สะดุ้งตื่นกลางดึก แล้วหัวใจเต้นโครมคราม เหงื่อท่วมตัว ฝันว่าตกจากที่สูงถูกไล่ล่า แสดงว่าในมุมมองนี้ ความรู้สึกเหล่านั้นถูกจงใจสร้างขึ้นเพื่อโจมตีจิตใจเราโดยตรง
ถูกต้องครับ มันคือการโจมตีทางจิตวิทยาในขณะที่เราเปราะบางที่สุด และเมื่อเราตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกแย่ๆ มันก็จะส่งผลต่อการใช้ชีวิตในวันนั้นไปด้วย ทำให้เราหดหู่ ไม่มีสมาธิ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่มันต้องการ
น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ งั้นก็เหลือดินแดนสุดท้าย ซึ่งน่าจะเป็นประเภทที่คนส่วนใหญ่เจอบ่อยที่สุด
ใช่ครับ ประเภทที่ 3 เรียกว่าฮะดีสุสนัฟส์ซึ่งแปลได้ว่าเสียงพูดจากภายในใจ หรือฝันที่เกิดจากจิตปรุงแต่งของเราเอง มันคือเสียงสะท้อนของสิ่งที่เราคิด เราปรารถนา เรากลัว หรือสิ่งที่เราเจอในตอนตื่น หรือแม้กระทั่งสภาพร่างกายของเราในตอนนั้น
อ๋อ อันนี้คือฝันประเภทพรุ่งนี้มีสอบแล้ว คืนนี้ฝันว่าทำข้อสอบไม่ได้ หรืออยากได้รถคันใหม่มากจนเก็บไปฝันว่าได้ขับแล้วอะไรทำนองนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คนที่หิวจัดก็อาจจะฝันว่าได้กินอาหารอร่อยๆ คนที่ป่วยก็อาจจะฝันถึงความเจ็บปวดของตัวเอง ฝันประเภทนี้เป็นเหมือนกระบวนการที่สมองกำลังย่อยข้อมูลและความรู้สึกในแต่ละวันนะครับ
เป็นฝันที่ไม่มีนัยยะทางจิตวิญญาณอะไรเป็นพิเศษ
ครับผม เมื่อตื่นขึ้นมาความรู้สึกที่ติดค้างอยู่ก็จะไม่รุนแรงเท่าสองประเภทแรก
เอาละค่ะ ตอนนี้เรามีแผนที่แล้ว พอจะแยกแยะได้คร่าวๆว่าฝันของเรามาจากดินแดนไหน ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ เมื่อภาพฝันจางหายไป เราควรจะทำยังไงกับเรื่องราวและความรู้สึกที่มันทิ้งไว้คะ โดยเฉพาะเมื่อเรารู้แล้วว่ามันมาจากแหล่งที่ดีหรือไม่ดี
เรื่องนี้มีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนมากครับ เราเริ่มจากกรณีที่ดีที่สุดก่อน คือเมื่อเรามั่นใจว่าเป็นฝันดีจากพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งแรกที่ควรทำทันทีที่ตื่น คือการกล่าวสรรเสริญพระองค์ หรืออัลฮัมดุลิลละห์เพื่อขอบคุณสำหรับข่าวดีนี้
แล้วก็ให้เรารู้สึกยินดีกับมัน สามารถเล่าให้คนอื่นฟังได้ไหมคะ
เล่าได้ครับ สามารถนำเรื่องราวดีๆ นี้ ไปเล่าให้คนที่เรารักและไว้ใจฟังได้ แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่
เหมือนที่เคยได้ยินเรื่องราวของนบียูซุฟที่บิดาของท่านเตือนไม่ให้เล่าความฝันให้พี่น้องฟัง
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือข้อควรระวังที่สำคัญที่สุด คือห้ามเล่าให้คนขี้อิจฉา หรือคนที่ไม่หวังดีกับเราฟังเด็ดขาด เพราะความอิจฉาริษยาของเขาสามารถเปลี่ยนเรื่องดีให้กลายเป็นเรื่องร้ายได้
อ๋อ เป็นการป้องกันพลังงานลบที่จะเข้ามาทำลายข่าวดีนั่นเอง แล้วในทางกลับกันล่ะคะ ถ้าเป็นฝันร้ายจากดินแดนอัลฮุลอม ซึ่งเป็นสิ่งที่คนกังวลมากที่สุด เราควรจัดการกับมันยังไง
สำหรับฝันร้ายมีขั้นตอนที่ต้องทำตามอย่างเคร่งครัดเลยครับ 1. เมื่อรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ให้เป่าลมเบาๆ คล้ายการถ่มน้ำลายแห้งๆ ไปทางด้านซ้ายของตัวเอง 3 ครั้ง
ทางซ้าย3ครั้ง
ครับ เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ถึงการขับไล่สิ่งไม่ดีออกไป 2. กล่าวขอความคุ้มครองจากพระเจ้าให้พ้นจากความชั่วร้ายของปีศาจและจากฝันร้ายนั้น 3 ครั้ง 3. ให้เปลี่ยนท่านอนทันที
พลิกตัวไปอีกด้าน
ใช่ครับ และถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นไปอีกคือ ลุกขึ้นไปอาบน้ำละหมาด และทำการละหมาด2 รักอะตเพื่อทำให้จิตใจสงบ และกลับไปเชื่อมต่อกับพระผู้เป็นเจ้า
และเหมือนจะมีข้อห้ามที่สำคัญที่สุดอยู่ข้อหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และข้อนี้สำคัญมากจริง ๆ คือห้ามนำฝันร้ายนี้ไปเล่าให้ใครฟังเด็ดขาด ไม่ว่าคุณนั้นจะสนิทกับเราแค่ไหนก็ตาม
เด็ดขาดเลยนะคะ ทำไมถึงห้ามขนาดนั้นล่ะคะ
เพราะมีคำสอนที่รับรองไว้ว่า หากเราปฏิบัติตามขั้นตอนทั้งหมดนี้ครบถ้วน ฝันร้ายนั้นจะไม่มีอำนาจทำอันตรายอะไรเราได้เลยแม้แต่น้อย มันจะสลายไปเอง
น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันดูจะสวนทางกับความเข้าใจของจิตวิทยาสมัยใหม่ ที่มักจะแนะนำให้เราพูดคุยหรือระบายออกมา แต่ในมุมมองนี้การเล่ามันออกไปต่างหากคือการไปให้พลังมัน
ถูกต้องเลยครับ มีคำเปรียบเปรยที่ลึกซึ้งมากว่า ความฝันนั้นเหมือนแขวนอยู่บนขาของนก ตราบใดที่ยังไม่ถูกตีความมันก็จะลอยอยู่ แต่เมื่อถูกตีความแล้วมันก็จะตกลงมา
หมายความว่าการที่เราไปเล่าหรือไปหาคนตีความให้เหมือนการไปตรึงความหมายของฝันร้ายนั้นให้เกิดขึ้นจริง
ใช่ครับ ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือการตัดวงจรมันตั้งแต่ต้น ไม่ให้ค่า ไม่พูดถึง แล้วมันจะทำอะไรเราไม่ได้
เป็นกรอบความคิดที่ทรงพลังมากค่ะ ทีนี้เมื่อเราพูดถึงการตีความแล้วมาลงลึกในส่วนที่หลายคนอยากรู้ที่สุดดีกว่าค่ะ เรื่องของสัญลักษณ์ต่างๆในฝัน งู น้ำ ฟันหัก ภาพเหล่านี้มันคงไม่ใช่แค่การเปิดพจนานุกรมทำนายฝันใช่ไหมคะ
และลึกซึ้งกว่าตำราสำเร็จรูปมาก การตีความที่ถูกต้องต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่าง ที่สำคัญที่สุดคือ บริบทของผู้ฝัน
บริบทของผู้ฝัน
ครับ
สัญลักษณ์เดียวกันมีความหมายแตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิง ขึ้นอยู่กับว่า คนฝันเป็นใคร เขามีสถานะทางสังคมอย่างไร เป็นคนดีหรือคนชั่ว อยู่ในช่วงไหนของชีวิต
งั้นลองยกตัวอย่างสัญลักษณ์ที่คนฝันถึงบ่อยๆ ได้ไหมคะ อย่างงูนี่คลาสสิกเลยค่ะ ในบางความเชื่ออาจจะมองว่าเป็นเนื้อคู่ แต่ในศาสตร์นี้ล่ะคะ
ในมุมมองของอิสลามงูส่วนใหญ่มักเป็นสัญลักษณ์ของศัตรูหรืออันตรายที่ซ่อนเร้นอยู่ครับ แต่บริบทก็ยังสำคัญ เช่น ถ้าฝันว่ามีงูตัวเล็กๆ ในบ้าน อาจหมายถึงศัตรูเป็นคนใกล้ตัว แต่ถ้าเป็นงูใหญ่ในป่าอาจหมายถึงศัตรูจากภายนอก
แล้วถ้าเราสู้กับมันในฝันล่ะคะ
ถ้าเราฝันว่าเราต่อสู้กับงู และสามารถฆ่ามันได้ นั่นคือสัญญาณของชัยชนะเหนือศัตรูหรืออุปสรรคครับ
และถ้าเกิดคนคนนั้นเป็นคนเลี้ยงงูล่ะคะ ความหมายจะเปลี่ยนไปไหม
ชัดเจนว่าทำไมเราถึงเอาตำราเล่มเดียวมาใช้กับทุกคนไม่ได้
ชัดเจนมากค่ะ แล้วอีกหนึ่งฝันยอดฮิตที่น่ากลัวมากๆ คือ ฟันหักหรือฟันหลุดค่ะ
เรื่องของฟันนี้ซับซ้อนมากครับ โดยทั่วไปแล้วฟันมักจะเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องและคนในครอบครัว มีการแบ่งโซนกันเลยทีเดียว ฟันบนจะหมายถึงญาติฝ่ายพ่อ ส่วนฟันล่างคือญาติฝ่ายแม่
มีการแบ่งโซนด้วย
ครับ ดังนั้นการฝันว่าฟันซี่ไหนหลุดไป ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการสูญเสียญาติคนนั้นๆ หรือการพลัดพรากจากกัน
ฟังดูน่ากลัวนะคะ แล้วมันมีความหมายในแง่ดีบ้างไหมคะ
มีครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เปลี่ยนความหมายได้หมดเลย เช่น ถ้าฝันว่าฟันหลุดออกมาแล้วเราเอามือรับไว้ได้ หรือมันตกลงบนตักของเรา ความหมายอาจจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี คืออาจจะหมายถึงการได้รับโชคลาภหรือการมีบุตรหลานเพิ่ม
แต่ถ้ามันตกลงพื้นแล้วหายไปเลย
ครับ ถ้าเป็นแบบนั้นความหมายก็มักจะเป็นไปในทางที่ไม่ดี
เหลือเชื่อเลยค่ะ แค่ตำแหน่งที่ซันตกลงไปก็เปลี่ยนความหมายได้ แล้วสัญลักษณ์ที่เป็นธาตุอย่างน้ำล่ะคะ
น้ำเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญมากครับ หัวใจหลักคือความใสสะอาดของน้ำ หากเป็นน้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ มักจะหมายถึงความรู้ ศาสนา ชีวิตที่ดี แต่ถ้าในทางกลับกัน น้ำนั้นขุ่น เน่าเสีย หรือเป็นน้ำท่วมที่เชี่ยวกราก ก็จะหมายถึงความยุ่งยาก ปัญหาอุปสรรค หรือโรคภัยไข้เจ็บ
ถ้าอย่างนั้นสัญลักษณ์ที่ดูน่ากลัวที่สุดอย่างความตายล่ะคะ ในฝันมันหมายถึงจุดจบจริง ๆ หรือเปล่า
น่าแปลกที่ความตายในฝันกลับเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่มักจะมีความหมายตรงกันข้ามกับความเป็นจริงมากที่สุดครับ ส่วนใหญ่มักเป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่
สิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่ หมายความว่าถ้าฝันว่าตัวเองตายอาจจะแปลว่า เรากำลังจะเกิดใหม่ในเชิงพฤติกรรมหรือจิตวิญญาณเหรอคะ
ตัวตนใหม่ที่ดีกว่าได้เกิดขึ้นมา
แต่บริบทก็ยังสำคัญเช่นเคย ถ้าฝันว่าตายแล้วถูกหามไปฝังอย่างสมเกียรติ อาจหมายถึงการมีชีวิตที่ดีในบั้นปลาย แต่ถ้าฝันว่าตายแล้วไม่มีใครเหลียวแล ก็อาจเป็นสัญญาณเตือนว่ากำลังหลงลืมเรื่องศาสนาอยู่
ฟังมาทั้งหมดแล้วรู้สึกว่า ศาสตร์นี้มันลึกซึ้งและละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ ไม่ใช่เกมทำนายดวง แต่เป็นเครื่องมือทางจิตวิญญาณที่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังอย่างสูง และอะไรคือข้อควรระวังที่สำคัญที่สุดสำหรับคนทั่วไปที่สนใจเรื่องนี้คะ
มีหลักการเหล็กอยู่2-3ข้อที่ต้องยึดไว้เสมอครับ ข้อแรกสุดและสำคัญที่สุดคือ ความฝันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ทางศาสนาได้ ไม่ว่าใครจะฝันว่าได้รับคำสั่งให้ทำในสิ่งที่ศาสนาห้าม สิ่งนั้นจะไม่มีผลบังคับใช้เด็ดขาด
เพราะศาสนานั้นสมบูรณ์แล้ว
ถูกต้องครับ ข้อที่ 2 คืออันตรายของการตีความผิดพลาด อย่างที่เปรียบไปว่าความฝันเหมือนนกที่รอวันจะตกลงมาเมื่อถูกตีความ ดังนั้นจึงห้ามไม่ให้ผู้ที่ไม่มีความรู้ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง มาตีความโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะการตีความในทางร้าย
และข้อสุดท้ายที่ฉันเดาว่าน่าจะเป็นเรื่องของการรักษาสมดุลไม่ให้เราหมกมุ่นกับโลกแห่งความฝันจนเกินไป
ถูกต้องครับ ชีวิตของเราต้องดำเนินอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง โดยยึดหลักเหตุผล และหลักการของศาสนาเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่การนอนรอความฝันเพื่อชี้นำทุกย่างก้าว ความฝันเป็นเพียงสัญญาณ เป็นข้อมูลเสริม ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต
ใช้เป็นเครื่องมือเพื่อสำรวจตัวเองได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วเราต้องลืมตาตื่นและใช้ชีวิตในโลกแห่งความจริงด้วยสติปัญญาของเราเอง
ครับผม
บางทีสิ่งที่เราเคยคิดว่าเข้าใจอาจมีมุมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ความฝันอาจไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูป แต่เป็นคำถามที่ชวนให้เรากลับมาสำรวจจิตใจของตัวเอง ว่าคลื่นที่เรากำลังรับฟังอยู่นั้นมาจากที่ใดกันแน่สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีค่ะ